สำหรับรุ่นพี่รุ่นใหญ่สุดของเรานะคะ ก็จะเป็นแทรกเตอร์รุ่น M หรือว่า เอ็ม ยู Series นั่นเองค่ะ ซึ่งตอบโจทย์สำหรับงานหนัก ใครที่บอกว่าใช้งานสมบุกสมบันในไร่ที่นอกจากความแรงทรงพลังของเครื่องยนต์แล้วนะคะ ยังคงความคล่องตัวในการใช้งานด้วยระบบเกียร์ที่ออกแบบมาสำหรับแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น M กับ เอ็ม ยู Series โดยเฉพาะแกร่งสุดขีดคล่องตัวถึงขีดสุดค่ะ สำหรับโปรโมชั่นรุ่น M กับ เอ็ม ยู นะคะ วันนี้ค่ะลูกค้าจ๋าคุณฟรีดาวน์ไปเลยสำหรับลูกค้าเก่าเกรด เอ เอ plus ดาวน์เริ่มต้น สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับลูกค้าทั่วไปค่ะ ฟรีดาวน์อุปกรณ์ต่อพ่วง สาม ชิ้นแรก ฟรีแพ็กเกจดูแลบำรุงรักษา หนึ่ง ปี หรือรุ่น เอ็ม ยู ระยะเวลา หนึ่ง ปี หรือ เจ็ดร้อยห้าสิบ ชั่วโมง รุ่น M ระยะ หนึ่ง ปี หรือ เก้าร้อย ชั่วโมง ผ่อนนานสูงสุดค่ะ แปด ปี ฟรีดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สาม เดือน สำหรับรุ่น M หกสองสี่ศูนย์ ดาว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป ของแถมมูลค่าสูงสุดถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท คือ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ลูกค้าได้อะไรบ้าง คุณได้ไปเลย แพ็กเกจบำรุงรักษา เก้าพัน บาท พรบ สามพันห้าร้อย แล้วก็ปั๊มลมอีก สองพันห้าร้อย รวมเป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท โอ้โห สุด สุดไหม ให้แบบขนาดนี้นะ สุดจริงนะ ใครบอกว่าวันนี้สนใจอยากได้ ทักแชทได้เลย ส่งจริงมั่นใจได้ชัวร์ต้องคูโบต้าฮั้วเฮงหลีนครสวรรค์ค่ะ นอกจากนี้นะคะสำหรับแทรกเตอร์ทุกรุ่นที่พูดมาค่ะ ยังมีโปรโมชั่นที่มาดับความร้อนกันอีกแบบสุดๆกันไปเลย ในเดือนพฤษภาคมแบบนี้ ลูกค้าเกษตรที่ทำสวนทุเรียน มะม่วง ลำไย หรือสับปะรด เมื่อเช่าซื้อแทรกเตอร์รุ่น L Series หรือว่า M Series จะรับเงินนะคะ เราเพิ่มเงินช่วยเหลือเงินดาวน์ให้ ห้าพัน บาทคุณพี่ ครอบครัวลูกค้าเก่า ลูกค้าเก่านอก และลูกค้ายี่ห้ออื่นรับส่วนลดดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ไปเลย และนอกจากนี้นะคะ ลูกค้าเก่าค่ะ เกรด A plus และ A ค่ะสำหรับกลุ่มมันสำปะหลังและข้าวโพด ผ่อนแบบรายปีไม่มีงวดย่อยจัดไปเลยจ้ะ และของแถมมูลค่าสูงสุดถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท หากคิดว่าผ่อน แปด ปีเนี่ยน้อยไป อยากผ่อนสบายๆ เอาแบบเบาใจสยบความร้อนไปเลย เรามีโปรแกรมผ่อนนานสบายๆ ชิวๆ สูงสุด สิบ ปีคุณพี่ โอ๊ยตายแล้วสำหรับลูกค้านะคะที่เช่าซื้อแทรกเตอร์ที่มีระบบนะคะ เค ไอ เอส นะคะทุกรุ่น เช่น แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี เค เอส คุณจะได้รับส่วนลดดอกเบี้ยเพิ่มจากเดิมไปเลย กิจกรรมแลกคะแนนลุ้นทองกับทางคูโบต้าแฟมิลี่ ใครที่บอกว่าเป็นคูโบต้าแฟมิลี่วันนี้นะคะ คูโบต้าค่ะ แจกหนักฉลองครบรอบ ห้า ปี แลกคะแนนลุ้นโชคทองกับคูโบต้าแฟมิลี่ของรางวัลมูลค่ารวมกว่า สอง ล้านบาท กติการ่วมลุ้นง่ายๆค่ะ เพียงเป็นสมาชิกคูโบต้าแฟมิลี่ก็สามารถนำ หนึ่งร้อย คะแนนมาแลกได้ หนึ่ง สิทธิ์ลุ้นสร้อยคอทองคำและของรางวัลอื่นอีกมากมาย โดยเฉพาะนะคะสมาชิกค่ะสามารถค่ะที่จะแลกคะแนนได้ไม่จำกัดจำนวนสิทธิ์เลย ตามคะแนนที่สะสมที่คงเหลือของสมาชิกณวันที่สมาชิกทำการแลกคะแนนค่ะ ทั้งนี้การแลกคะแนนนะคะ เพื่อรับสิทธิ์ลุ้นโชคทอง จะต้องทำผ่านระบบสะสมคะแนนออนไลน์คูโบต้าแฟมิลี่เท่านั้น ซึ่งรางวัลของเรานะคะมีมากมายคือเยอะมากอะคุณพี่ สอง ล้านบาทอะมีสร้อยคอทองคำหนึ่งบาทจำนวน สิบแปด รางวัล สร้อยคอทองคำหนัก สอง สลึงนะคะจำนวน สามสิบเจ็ด รางวัลค่ะ คูปองส่วนลดอะไหล่คูโบต้ามูลค่า สามพัน บาทจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบ รางวัล แล้วก็เสื้อแจ็คเก็ตคูโบต้าแฟมิลี่ Limited Edition จำนวน สองร้อยหกสิบ รางวัลค่ะ โอ้โห มูลค่ารวมกว่า สอง ล้านบาท ทุก หนึ่งร้อย คะแนนนำมาแลกได้ หนึ่ง สิทธิ์นะคะ ใครที่เป็นคูโบต้าแฟมิลี่ก็ติดตามติดดาวกันไว้เลยวันนี้นะคะ สามารถลุ้นโชคทองกันได้
ซื้อคูโบต้าต้องฮั้วเฮงหลีนครสวรรค์